อ่ะข้อนี้ เขาบอกว่าถ้ากำลังสอง ของ 2a บวก 3b นะครับมีค่าน้อยกว่ากำลังสองของ 3a บวก 2b อยู่ 90 นะครับ โจทย์ถามหา รูป สามเหลี่ยมที่มีฐานยาว a บวก b นะ แล้วก็ส่วนสูง a ลบ b หน่วยเนี่ย เหมือนในรูปที่เขาให้มาเนี่ยมีพื้นที่เท่ากับกี่ ตารางหน่วยนะครับนะ อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นไงครับ เราก็จากประโยคที่เขาให้เราเริ่มก่อนได้เลยเนาะ เขาบอกว่ากำลังสองของ 2a บวก 3b ถูกไหมครับเราก็เขียนได้เลยนะว่ากำลังสองของ 2a บวก 3b มีค่าน้อยกว่าอ๋อตรงนี้มีน้อยกว่านะกำลังสองของ 3a บวก 2b นะครับเพราะฉะนั้น ตัวที่เยอะกว่าจะเป็นตัวตั้งนะเราจะมาเขียนเป็นผลลบกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นกำลังสองของ 3a บวก 2b เราเขียนไว้ก่อนเลย 3a บวก 2b ยกกำลังสอง ถูกไหมยกกำลังสองนะครับ น้อยกว่าก็มาหักลบกันถูกไหมครับ ไอตัวนี้ด้านหลังมีค่ามากกว่านะตัวด้านหน้ามีค่าน้อยกว่าเขาบอกกำลังสองของ 2a บวก 3b น้อยกว่ากำลังสองของ 3a บวก 2b เนาะเพราะฉะนั้น 3a บวก 2b ยกกำลังสองนะครับลบกับ 2a บวก 3b กำลังสองถูกไหมลบกันจะต้องมีค่าเท่ากับ 90ถูกไหมครับเนาะนี่ก็คือจากประโยคที่โจทย์ให้มานะครับ เพราะเราก็ต้องแก้สมการนะครับ หาค่า a ค่า b ออกมานะซึ่งถ้าเราลองสังเกตตรงนี้มันเป็นยังไงครับ เนาะอันนี้ก็เคยทำคลิป ย้ำไปแล้วเนาะในช่องนะครับลองไปดูได้นะว่าเห็นก้อนยกกำลังสองลบกับอีกก้อนหนึ่งยกกำลังสองเราต้องนึกถึงผลต่างกำลังสองได้เลยถูกไหมครับนะ เรานึกถึงผลต่างกำลังสองได้นะครับ ผลต่างกำลังสองคือก้อนหน้า มันจะแยกได้เป็นไงครับผลต่างกำลังสอง เนาะ ตรงนี้มาต่อตรงนี้ต่อนะฮะ ผลต่างกำลังสองเนาะหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับจะเท่ากับหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังอันนี้ทุกคนต้องจำได้นะ อย่างเนี้ยต้องจำได้แน่นอนออกแน่นอนแต่ออกในรูปแบบไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่ะเพราะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเราเห็นว่าก้อนข้างบนของเราเนี้ย 3a บวก 2b นี่ก็คือก้อนหน้าเนาะ 2a บวก 3b คือก้อนหลังถูกไหมครับนะเพราะนั้นมันก็จะแยกได้เป็นไงครับก้อนหน้าก็คือ 3a บวก 2b ลบกับหลังก็คือ 2a บวก 3b ถูกไหมครับ คูณกับ หน้าบวกหลัง 3a บวก 2b บวกกับหลังก็คือ 2a บวก 3b ถูกไหมครับ จะต้องเท่ากับ 90 เนาะคราวนี้แต่ละวงเล็บก็คิด ได้นะอันนี้เครื่องหมายลบนะครับอยู่นอกวงเล็บถูกไหม ตรงนี้ก็กระจายลบเข้าไปนะก็จะกลายเป็น 3a บวก 2b แล้วก็ลบกับ 2a ลบ 3b นะฮะเครื่องหมายลบอยู่นอกวงเล็บกระจายเครื่องหมายลบเข้าไปนะภายในวงเล็บเครื่องหมายจะเปลี่ยนถูกไหมครับ ส่วนด้านหลังเครื่องหมายบวกก็บวกกันได้เลยนะ 3a บวก 2a ก็ได้เป็น 5a 2b บวก 3b ก็ได้เป็น 5b ถูกไหมครับนะ เท่ากับ 90 นะครับอันนี้คิดเลขออกมาได้นะ 3a ลบกับ 2a ก็ได้ a นะครับ 2b ลบ 3b ก็ได้ ลบ b นะก็จะได้ออกมาแล้วว่าเป็น a ลบ b นะอีกวงเล็บหนึ่งก็คือ 5a บวก 5b พี่ขอดึง 5 ออกมานะดึง 5 ออกมาก็ไปข้างนอกตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็กลายเป็น a บวก b นะครับก็จะเท่ากับ 90 นะด้านหลังมี 5 เป็นตัวประกอบเราสามารถดึง 5 ออกมาได้นะครับ อ่ะก็ได้เป็น 5 a ลบ b คูณกับ a บวก b เท่ากับ 90 เนาะย้าย 5 ไปหาร 90 ได้นะครับก็ได้ว่า a ลบ b คูณกับ a บวก b เท่ากับเอา 5 ไปหารก็ได้เท่ากับ 18 นั่นเองเนาะ18 นะครับ เวลาสังเกตเวลาทำโจทย์เนี้ยเราลองดูนะ สิ่งที่โจทย์ถามหรือให้มาเนี่ยมันจะถ้าเกิดว่าเราคิดออกมาแล้วติดอยู่แบบเนี้ยนี่ติดอยู่ใช่ไหมมันติดอยู่ไม่ได้ A ได้ B ออกมาแต่มันมีหน้าตาคล้ายๆกับที่โจทย์ให้หรือโจทย์จะหาเนี่ย ให้เราเล็งไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนไม่ต้อง ไปทำอะไรกับมันก่อนติดเอาไว้ก่อนนะ โอเคนะเวลาเจอโจทย์ที่ โจทย์ให้แบบติดตัวแปรหรือเราคิดมาเสร็จมันติดค้างอยู่เนี้ยเราเก็บไว้ก่อนไม่ต้องพยายามหาต่อก่อนนะเพราะว่าอย่างเนี้ยต่อให้เราคูณกระจายเป็นกำลังสองผลต่างกำลังสองอย่างเนี้ยมันก็ยังติด A ติด B อยู่นะครับเราเก็บไว้ก่อน ตรงนี้เราเก็บไว้ก่อนนะเสร็จแล้วเขาต้องการหาอะไรเรามาดูที่เขาต้องการหานะฮะเขาหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมถูกไหมที่วาดให้นะวาดด้วยความสวยงามนะตรงนี้ ให้ฐานยาว a บวก b เอ้านี่ไง มีอยู่เนี่ยที่เราคิดออกมาได้ถูกไหมครับให้สูงคือ a ลบ b เอ้าก็นี่ไง เพราะนั้นเห็นไหมว่าไอ้สิ่งเราคิดออกมาได้เนี่ยมัน เหมือนกับที่เขาจะหาอยู่พอดีเลยเพราะฉะนั้นลองไปเขียนสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมออกมาซิถูกไหม เรารู้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยมสูตรว่าอะไรครับ เดี๋ยวเขียนแอบๆตรงนี้นะ พื้นที่สามเหลี่ยมเขาต้องการหาพื้นที่สามเหลี่ยมถูกไหมสามเหลี่ยมรูปที่เขาให้มานะ พื้นที่ สามเหลี่ยมก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงถูกไหมครับเราจะหาพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง จากรูปที่เขาให้ฐานคือ a บวก b ถูกไหม สูงคืออะไรคือ a ลบ b ถูกไหมครับ เนาะ เพราะนั้นเอ้า แน่นอนว่าเราไม่รู้ a รู้ b แต่เป็นไงครับเอานี่ไงฐานคูณสูงคือ a บวก b คูณกับ a ลบ b มันคือสิ่งที่เราคิดได้เมื่อกี้ถูกไหม ว่ามันคูณกันแล้วเท่ากับ18นี่ เพราะนั้นเราไม่จำเป็นต้องรู้ a รู้ b เลยเนาะเราสามารถแทนค่าตรงนี้ได้เลยถูกไหมครับเป็น18โอเคไหม นี่ไง เพราะนั้นมันก็คือ1ส่วน2คูณ18คำตอบก็เลยคือ9ตารางหน่วยนั่นเอง เนี่ยได้คำตอบแล้วเห็นไหมฮะ